สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่ชมรายการที่รักทั้งหลายครับพี่น้องที่ฟังรายการที่รักทั้งหลายครับ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ได้ส่งอิสลามมาเป็นทางนำสำหรับชีวิต และศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเดียว ที่อัลลอฮ์กล่าวบอกว่าลิยุซฮิเราะฮูอะลัดดีนิกุลลิฮี อิสลามนี้จะชนะเหนือศาสนาอื่นทั้งหมด วะลาวกะริฮัลกาฟิรูน ถึงแม้ว่าคนกาเฟรจะชิงชังอิสลามสักแค่ไหนก็ตาม ขึ้นมาพูดทำลายอิสลามเชิญตามสบายเลยครับ อิสลามยะลูวะลายุอะลาอะลัยอิสลามจะ สูงส่งและไม่มีอะไรมาสูงส่งเท่ากับอัลอิสลาม ท่านคนที่ตำหนิอิสลามพี่น้องครับหลายคนถูกอาซาบมาแล้วขอยกตัวอย่าง ในสมัยนบีมีอยู่คนนะครับพี่น้อง คนนี้ไม่ใช่มุสลิม แล้วก็มารับอัลอิสลาม ความเก่งของชายคนนี้ก็คือสามารถเขียนภาษาอาหรับได้อย่างดีนบีก็เลยแต่งตั้งคนคนนี้เป็นเลขา ร่วมกับเลขาอีก สิบห้า สิบหก คน คอยบันทึกอัลกุรอาน เป็นมุสลิมได้ประมาณสักสามปีพี่น้องครับแล้วก็ออกจากอิสลามตกมุรตัด เพราะว่าตกมุรตัดพี่น้องเข้าใจง่ายอ๋อตกมุรตัดไปแล้ว พอออกไปครับพี่น้องไปด่า ออกไปแล้วไปด่าเงี้ยด่าอิสลามด่านบีด่ากุรอานนบีมุฮัมมัดแล้วก็ด่านบีด้วยบอกนบีมุฮัมมัดไม่รู้อะไรเลย รู้เฉพาะที่สั่งที่ฉันเขียนให้อ่านตอนนั้นแหละนบีก็บอกว่าคนนี้จะไม่ตายดี จะไม่ตายดีนบีพูดแค่นี้เองจะไม่ตายดี ต่อมาอีกสักสองสามปีชายคนนี้ตาย พอตายเสร็จแล้วก็ญาติพี่น้องก็พาไปฝังที่กูโบครับ ไม่ใช่กูโบมุสลิมนะกูโบคนกาเฟรนะเขาฝังกันสมัยก่อนเขาไม่เผา พอฝังเสร็จแล้วเนี่ยตอนเช้าขึ้นมาไม่ยึดมาอยู่ข้างนอก ไม่ยึดศพมาอยู่ข้างนอกพี่น้อง โอ้โหญาติพี่น้องกับบานี่เป็นฝีมือของมุฮัมมัด มุฮัมมัดมาขุดมาคืนเนี่ยเอาศพมาอยู่ข้างนอกด่าเละเลยพี่น้องครับ เขาก็ คืนที่สองก็ขุดลึกมากกว่าเก่า พอตื่นเช้าขึ้นมาศพมาอยู่ข้างนอกอีกพี่น้องเอ๊ะ เขาว่านี่มุฮัมมัดร่วมกับซอฮาบะห์นบีนี่แหละมาขุดศพออกมาจากหลุม แล้วก็มาวางไว้ข้างนอกก็ด่าอีกพี่น้องที่แรกด่านบีก่อนไม่พอด่าซอฮาบะห์ด้วยพอครั้งที่สามขุดลึกมากกว่าเก่าเท่าที่สามารถจะขุดได้พี่น้อง พอขุดเสร็จแล้วนะครับก็ฝัง คืนที่สามพี่น้องครับศพก็มาอยู่ข้างนอก พอมาอยู่ข้างนอกชาวบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่ฝีมือมุฮัมมัดแล้ว อันนี้ไม่ใช่ฝีมือซอฮาบะห์แล้วเป็นฝีมืออัลลอฮ์ นบีพูดเอาไว้แล้วก่อนตายนะครับว่าคนนี้จะไม่ตายดีแผ่นดินไม่รับ แผ่นดินไม่รับ พี่น้องครับขั้นคนที่ตำหนิอิสลามด่าอิสลามผมขอเตือนแล้วกันนะ เลิกซะ ถ้าแผ่นดินไม่เอาคุณออกมาจากอะไรนะนะ จากจากดินนะแผ่นดินก็จะบีบคุณนะ ซี่โครงประสานกันแบบนี้เอาเลยพี่น้อง เลิกซะพี่น้องก็เนี่ยผมหวังดีนะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหาก็ด่ากันต่อไปตำหนิอิสลามกันต่อไปและนบีก็พูดว่า นบีที่อัลลอฮ์ส่งมาในโลกนี้แสนสองหมื่นสี่พันคน ไม่มีใครที่ส่งมาจะไม่ถูกด่าถูกเยาะเย้ยถูกตำหนิถูกด่าถูกต่อว่าจากประชาชนถูกหมดพี่น้อง ยิ่งนบีมุฮัมมัดนี่ถูกหนักที่สุดนบีอิบราฮิมก็ถูกหนักที่สุดถูกโยนใส่ไฟนะพี่น้องเห็นไหม และคนที่จับโยนใส่กษัตริย์กษัตริย์นุมรูดพี่น้อง ถามว่านบีอิบราฮิมไม่หรือไม่ไม่ ไม่ไม่ครับเห็นยังครับใครใครคุ้มครองฉะนั้นอัลลอฮ์คุ้มครองอยู่ฉะนั้นคนที่ด่าตำหนินบีพี่น้องครับเอ็งเตรียมตัวพบกับความหายนะ วันนี้ผมจะนำท่านพี่น้องไปอ่านหะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด หะดีษที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะจุอิลัซซิลละ วัสซิฆารุอะลามันคอลฟะอัมรี อันใหม่นะครับวะจุอิลัซซิลละ ซิลละแปลว่าความต่ำต้อย วัสซิฆอรและความอ่อนแอ ยุอิลาแปลว่าถูกบังเกิดขึ้น อาลามันคอลฟะอัมรี กับบุคคล ซึ่งฝ่าฝืนคำสั่งของฉัน ฝ่าฝืนนะพี่น้องครับแค่ฝ่าฝืนเนี่ยถูกนี้นะถูกอะไรนะถูกให้ต่ำต้อย คำว่าต่ำต้อยเนี่ยเหมือนมดพี่น้องเทียนทุ่งม้าชัดนะ เหมือนมดแต่รูปร่างเหมือนคน ต่ำต้อยเหมือนมดพี่น้องแล้วก็เดินเนี่ยคนก็เหยียบไปก็เหยียบมาไม่ตายด้วยกับพี่น้อง แล้วก็วัดซิกอตแล้วก็อ่อนแอพี่น้องครับไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลยพี่น้องครับไม่มีใครช่วยด้วยพี่น้อง สองอย่างนี้พี่น้องครับกับคนที่ขัดแย้งคำสั่งของของท่านนบีนี่ไม่ได้ขัดพี่น้องขัดแล้วไม่พอยังด่าอีก ฉะนั้นไอ้การด่าอิสลามขาดทุนนะพี่น้องการด่ากุรอานก็ขาดทุนการด่ามุฮัมมัดขาดทุน รวมไม่ถึงพี่น้องมุสลิมที่ปฏิเสธสุนนะนบีเอา ความเรียกว่าอารอเอา school of thought เนี่ยเอาความคิดของมนุษย์เนี่ยมาใหญ่กว่าคำสั่งของของนบีอันนี้ระวังครับพี่น้อง เท่ากับเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของท่านนบีบุคคลเหล่านี้ถึงจะมีหน้ามีตาในสังคมบนโลกดุนยาใบนี้แต่หลังตายไปแล้วเขาจะพบกับความซิลละความต่ำต้อยวัซิรอตความอ่อนแอจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ฝ่าฝืนคำสั่งของของฉันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ คำสั่งของอัลลอฮ์ ผ่านอัลกุรอานและคำสั่งของท่านนบีผ่านผ่านวะฮีเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องมาจากวะฮีมาจากความรู้ของอัลลอฮ์ทั้งหมดฉะนั้นอย่าดันทุรัง อย่าฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์พี่น้องครับพี่น้องไม่เอาท่านไม่มีปัญหากับพี่น้องแต่ให้อัลลอฮ์เอาท่านให้นบีเอาเอาท่านดีกว่าแน่นอนคนที่มาเรียนสุนนะนบีเนี่ยถูกตำหนิหมด แค่มาเรียนพี่น้อง มาฟังศาสนาวันเสาร์อาทิตย์ตาม ชมรม มัสยิดองค์กรต่างๆที่เปิดสอนสุนนะนี่พี่น้องถูกด่าหมดพี่น้อง แต่เราก็ต้องอดทน พอถูกด่าแล้วอย่าลืมนะคนที่ด่าคนด่าสุนนะนบีนบีพูดว่าไงสองเรื่องนะซุลละซิลละหมายถึงความตกความต่ำต้อยหรือความตกต่ำ วัซิรอด ความอ่อนแอ ยูอิละจะถูกบังเกิดขึ้นกับบุคคลที่คอละฟะอัมรีคนที่ขัดแย้งกับคำสั่งของท่านนบีของอัลลอฮ์ พี่น้องพี่น้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้หันมาเรียนศาสนาเถอะจัดอบรมเถอะพี่น้องเอ้ย บอกตัวอิหม่ามเรียนสุนนะเถอะ เอากุรอานมาสอนเถอะเอาสุนนะนบีมาสอนวันละหะดีษก็ยังดีนะครับพี่น้องให้คนที่มานมาซเขาได้ยินได้ฟังสุนนะของท่านนบี ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟาอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air